ขาว มึงอย่างนี้เลย
ทำไม
เดี๋ยวภูมิพลแตก
ดิฉันหนีเข้ามาเจ้าค่ะ
มึงหนีจากสมุทรสาครมาแล้ว
หนีมาจากกองทัพพระรามเจ้าค่ะ
ที่เป็นศัตรูอยู่กับทศกัณฐ์เลยนะ
ใช่
งามละมึงกู
ไม่งามเจ้าค่ะดิฉันเพิ่งมารู้ว่าดิฉันถูกมนุษย์หลอกใช้
เออ
ศึกไหนหนักดิฉันหักอยู่ข้างหน้าแทบว่าจะล้มกระดาตาย
นั่น
พระรามไม่เคยให้ความดีความชอบ
เออ
กับดุดาติประจานทำทางบน
เออ
ใครจะไปทนอยู่ได้
เออ
ถ้าไม่ตายในสนามรบดิฉันต้องอกแตกตาย
เออ
จึงสองพี่น้องหนีมาหาพระอาจารย์
เออ
ให้พระอาจารย์ช่วยพาดิฉันกลับไปฝากตัวรับราชการอยู่กับทศกัณฐ์จะรับอาสาทศกัณฐ์ออกรบฆ่าพระรามเพื่อแก้แค้นเจ้าค่ะ
โอ้โทษเถอะ
เจ้าขา
มึงเป็นญาติกับเฉลิมไหมเนี่ย
ทำไมเจ้าคะ
พูดชิบหายเลย
โอ้โหพระอาจารย์เจ้าค่ะมันมีความในใจมันอัดอั้นเจ้าค่ะถูกพระรามหลอกใช้อ่ะ
เองพูดง่ายแต่ทำยาก
ก็ไม่ยากพระอาจารย์พาไปก็เท่านั้นเอง
พาเองสองตัวไปฝากทศกัณฐ์น่ะ
ใช่
ไอ้ขาว
ทำไม
ดีๆชั่วๆตาขั้วตำแหน่งสังฆราชนะมึง กูเอามึงสองตัวไปฝากเขาปลดกูเป็นเณรน่ะ เองเป็นศัตรูอยู่กับเขาฆ่าญาติวงศ์พงษาเขาตายเป็นพันๆ
ดิฉันอยากจะไถ่โทษความผิดที่ทำไว้เจ้าค่ะ
โอ้อยากจะไถ่โทษ
เจ้าค่ะ
นี่แสดงว่าเองโกรธกับพระราม
ใช่
แสดงว่ามึงจะย้ายจากพรรคนู้นมาเสียบพรรคนี้
เอ๊ะดิฉันไม่ได้ย้ายพรรคนะเจ้าค่ะ
แล้วมึงทำไม
ดิฉันถูกยุบพรรคเจ้าค่ะ
โอ้ยกูมืด ให้อยู่นานๆเถอะ ให้คนดูก็ได้เห็นกันนานๆเถอะ
ทำไมแล้วก็พูดกันว่ายุบพรรคก็ไม่ได้เหรอ
อุ้ยเฉียดไปเฉียดมา5 5 5นี่จะได้มายืนตรงนี้กันไหมวันนี้
ได้เจ้าค่ะมีไม่กี่ชั่วโมงก็ข้ามปีแล้ว
เอางี้ไอ้ขาวเดี๋ยวเรื่องนี้ตาช่วยไม่ได้
พระอาจารย์เจ้าขา
ทำไม
ดิฉันหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะเจ้าค่ะ
ขาว
ทำไม
มึงคิดว่ากูนั่งตรงนี้กูเย็นเหรอ
ทำไมอ่ะ
มึงดูไฟมันส่องกูสิ ไปที่อื่นเถอะ
หนุมานชาญสักดา ครั้นองค์พระสิทธามิเชื่อฟังในว่าที คุณกระบี่จึงทะไลเหลียงมาขางลังนางศพเศร้า แสงธรรมกิริยาเป็นง่อยเงา ให้นาสงสาร พลางตั้งจิตอธิษฐานถึงเดชานุภาพพระนารายณ์ มาดแม้นจะลงมาปราบปราพรายให้ราเพลินประดุจดังผาพื้นพิชัยเพรี ขอให้ว่าจาของข้านี้จงศักดิ์สิทธิ์ประดุจน้ำอมฤตชโลมใจ ขอให้พระมุนีจงลงไหลในว่าจา แล้วเป่าลงบนลังองค์พระสิทธาทวนสามที บัดนี้รัว ไป ไหลแล้วก็ไปไม่หน้าด้านอยู่ไปดีกว่า
เฮ้ย
เรียกใคร
ขาว
เรียกใคร
เขียว
ไม่ อะไร
ขาว
ไปแล้ว
เขียว
ข้างล่างเรามีเก้าอี้นั่งเลยญาติโยมเยอะแยะเลย
เฮ้ย
มานี่ดิ
มึงมานี่ดิ
ก็มีมนต์มานี่ดิ
ไอเวรต้องให้กูออกแรงอีก
ดูที่จะลงมาไหวไหมอุ้ยปีนี้แก่ไปเยอะมาก
ขาวเอ้ย
พระอาจารย์เจ้าขาใกล้แล้ว
เขียว อ่ะ อ่ะ
ใกล้แล้ว
ใกล้ยัง อันนี้
เข้ามานี่ดิ
ว่ามึงไม่ขึ้นนะ
ทำไม
มึงรับตังค์อย่างเดียวเลย โอ้ย
มานี่เสร็จแล้ว
กูไปไม่ได้เว้ย
มาลงมานี่
ลงไปไม่ได้
ก็มีทางลงไม่ลงหรอก
ตรงไหนอะ
นู่นข้างอาจารย์สมชายเนี่ย
โอ้ไม่เอา
ทำไม
กูถูกมันที่ไหนอะ
มานี่เอาไปเสร็จยัง มา
ไอ้ทางนู้นยกมือทางนู้นยกมือ
พอแล้วเจ้าค่ะ
อะขึ้นมานี่ คุยกันก่อนมีปัญหาเราต้องพูดค่อยจากัน มานั่งคุยกัน
ได้คุย
คืออย่างนี้คือ ขาว เขียว เองจะไปรับราชการอยู่กับทศกัณฐ์ใช่ไหม
ใช่
เรื่องแค่นี้ทำไมไม่บอก ถ้ามึงบอกกูว่าไม่ใช่แหละ โอ้ยตีนกรมศิลป์โคตรใหญ่เลย นี่ไอ้ช่วย ลงมา
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เนี่ยเลี้ยงลิงจริงๆ
โอ้โหพระอาจารย์มันเผลอตัวไปเจ้าค่ะ
ตกลง
ว่า
ตารับหน้าที่พาเองไปฝากตัว
โอ้โหขอบพระคุณพระอาจารย์เรื่องนี้ฉันไม่ลืมพระคุณเลยเจ้าค่ะ
เดี๋ยว
เจ้าขา
ว่าแต่ว่ามึงเป่ามนต์กูแล้วใช่ไหม
เอ๊ะ รู้ได้ไงว่าเป่า
ทำไมจะไม่รู้เสียงมึงปูดปูดปูดไอ้ที่สำคัญมึงทุย นี่
อะไรเจ้าคะ
แกงเขียวหวานหมูเยเล็ก
อร่อยอร่อยร้านอร่อยอร่อย
ชุย โอ้ยเชลกับแม่ช้อยเอาตบมันตาย ไป
นิมนต์เจ้าค่ะ
เข้าลงกัน
นิมนต์เจ้าค่ะ อะไรอะครับ
คุณมืดคนภาคใช่ไหมครับ
ใช่ครับคนภาคครับ
ครับโขนจะไปจะมาต้องมีคนภาคเจรจาแทน
ก็ใช่ครับโขนต้องมีคนภาคคุณเจรจาแล้วทำไมฮะ
ครับ ตัวโขนพูดเองไม่ได้
แล้วไหนตัวโขน
นี่ฮะตัวโขน
ไหนตัวโขน
นี่ครับ
เหมื
เหมือนตัวโขนฮะ
อนคนบ้ามากกว่า ก็คุณพูดเองคุณก็พากเองนี่ครับ
อ๋อให้ผมพากเอง
ครับ
ได้
กระโถนไหมครับ
ไม่ทันละ
ทำไมอ่ะ
กูกลืนไปแล้ว
โสโครกเหมือนกัน
The Professional ข่าวสั้น One Man
เฮ้
Show
ยโขนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโขนเฮ้ยโขน
อะไร
เฮ้ยไอ้ตัวไอ้โขน
ไอ้เวร ทำไมมีปัญหาอะไร
ภาคโขนนี่
พระโขนครับ
มันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ภาษาอะไร
ฝรั่ง
ฮะ
ภาคภาษาฝรั่งครับ
ภาคโขนเป็นภาษาฝรั่ง
นี่ที่ไหน โรงละครแห่งชาติครับ
National Theater ใช่
คนดูเป็นคนมีระดับ
ใช่
ผมก็เลยต้องพากเป็นฝรั่งครับ
โอ้แล้วพากได้แล้วคุณแปลได้หรือเปล่า
พากได้ผมแปลได้
ต้องแปลให้ถูกนะ
ครับผม
รู้เรื่องแน่นะ
รู้
ตลอดทั้งเรื่องนะ
ครับผม
เมื่อกี้ว่าอะไร
The Professional Cow Son One Man Show
แปลนี่
ไอเซอร์ Professional ก็แปลผู้รอบรู้ไง
แล้วก็ไอ้ข่าวสันน่ะ
Cow Son cow แปลว่าโค son แปลว่าบุตร Cow Son โคบุตรชื่อค่ะ
แปลง่ายเก่งและ one man show
ออกมาองค์เดียว
องค์อื่นไปไหน
ไม่กล้าเข้าโรงละคร
นึกว่ารอจิงเกอร์เบล
The Professional Cow Son One Man Show ก็พา White and Green Monkey
แปลดิแปลด้วยแปลด้วย
White and Green Monkey ก็แปลว่าลิงขาวกับลิงเขียวไงไอ้เซอร์
เอาก็ไม่รู้นี่ก็พูดแล้วแปลไปด้วยสิเอาต่อ
ก็พา White and Green Monkey Go to ลงกา Capital City
อะไรอะแปลด้วยดิแปลดิ
Go to ก็แปลว่าไปไงเล่า
โกทูไปได้ลงกาตีตีอ่ะ
ลงกา Capital City ก็แปลว่าลงกาเมืองหลวงที่ทศกัณฐ์เขาอยู่อ่ะ
อ๋อทศกัณฐ์อยู่เมืองหลวงเหรอ
ไอ้ขาว
ทำไม
มึงเห็นทศกัณฐ์เขาอยู่บ้านเอื้ออาทรเหรอ
ไม่ใช่นี่นะคะเรื่องบ้านเรือทอนไม่น่าอยู่แล้วตอนเนี้ย
ทำไม
ตอนนี้มันน่าอยู่ดูไบ
คือ
อยู่ฮ่องกงอยู่บรูไน
โอ้
จะได้มีคณะรัฐมนตรีไปหาได้
โอ้
อะไร
ไม่น่ารอดหรอกกูว่า ไม่น่ารอด
ก็ในเมืองพวกนี้เขาห้ามไปแล้วก็อยู่กันได้นี่ใครอยู่ก็ได้
โอ้ยกูมืด
ทำไม
ไม่น่าชื่อมืดนะ
ชื่ออะไร
กูน่าจะชื่อไอ้มัว มัวหมก
ถามเลยโกทูอะไรเมื่อกี้
ถึงไหนแล้ว
อะไรลงการที่
โอ้ผู้ลงกาคัตติตอนซิตี ซักเดอรีออกเก็ตตากลมสิ้นคอนเสิร์ต
ไม่ใช่บอกแล้วบอกให้จบที่เขาได้เขาฟังอยู่อ่ะ
ออกเก็ตตากลมสิ้นคอนเสิร์ตช่วยบรรเลงเป็นเพลงอันเลอเลิศ
เพลงอะไร
เกมร้ายเกมรัก
ไอ้บ้า มีเหรอโหบ้าเพลงอะไร
มีแต่สายชนสายชน
ไอ้ณเดชน์ ของมึงไม่ส่งเดช ไม่มี
แล้วผมนี่เพลงอะไร
เพลงเชิดเพลงเสมอเพลงได้ไหม
ได้เฮ้ยไม่เอา
เอาอะไร
เอาเสมอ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 ได้
เสมอนะบอกเขาเสมอ
พี่ ผิดเสียงผิดเสียง
รู้เลยเหรอผิดเสียง
รู้กูเคยรำ
เอาไป เอ๊ะผิดหรือเปล่าอันนี้ผิดไหม ผิดไหม ผิดป่ะ
เดี๋ยว มึงไม่เต็มใจคนอื่นตีครับ คุณไม่เต็มใจคนอื่นตีเนี่ยลุงธรรมชัย ตีละนาดดิ
นี่
ฮะ
มึงคนเดียวนะถ้าเขาทั้งวงนั้นสู้ไหวเหรอ
ทำไม
เอานะเสมอ เราหากล่องดวงใจหากล่องดวงใจครับเร็ว อาจารย์ออกไปแล้ว เฮ้ยไม่มี ต้องมีที่กล่องดวงใจอ่ะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นที่พระอาจารย์ใช่ไหม ที่พระอาจารย์เอาพวกเราระวังหนึ่งสองเอาละที่พระอาจารย์นี่ดวงใจจับเอาไว้อยู่ ได้ลุกหยุดหยุด หยุดหยุด
ขาเว้ย
จับได้แล้วจับได้แล้ว
ขาเว้ ย
แหมขนาดหน้าหนาวแล้วมึงเนี่ย
ขาว ปล่อยเถอะวะ
ไม่ปล่อย
ปล่อย
ไม่ปล่อย
เฮ้ยบอกให้ปล่อย
ทำไม
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อยปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อย
ไม่ปล่อย
เอาไม่ปล่อยมึงจับเลย ขาวเดี๋ยว
ทำไม
มึงอย่าเล่นนะ
ไม่เล่นละเอาจริงขอดูหน่อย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 
เดี๋ยวว่าแต่มึงดูเลย
ทำไม
ตาดูตาจะตายจะต้องถ่ายซีล็อกเอา ทำไมมีปัญหาอะไร
ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พระอาจารย์มีฤทธิ์เดินเร็วเหลือเกินดิฉันเดินตามไม่ทันก็เลยยึดชายสบงเอาไว้
โอ้โหขาว
เจ้าขา
เองไม่ได้ยึดชายสบงตาหรอก
ทำไม
มึงจับขั้วกูเลย
กลัวอะไร
ขั้วสบงเลย
เขาพูดได้
ไอ้ เขียวมีแกว่ง
ก็มันจะค้นหาอะไรบางอย่างเจ้าค่ะ
อะไร
คือก่อนที่ดิฉันจะหนีมาจากกองทัพพระราม ลิงมันลือกันว่าทศกัณฐ์เนี่ยถอดดวงใจได้ เรื่องนี้มันเป็นจริงเป็นเท็จยังไงเจ้าค่ะ
เดี๋ยว เรื่องนี้ใครต้นข่าวหรือ
พี่เพศเขาทูลพระราม
ตะเพ
ว่าทศกัณฐ์ถอดดวงใจได้
ตะเพศน้องทศกัณฐ์นะ
ใช่
ที่บอกหวยงูนี่แดกทั้งคณะนะ
<laughs> ออกไปแล้วด้วย
บอก54ไม่ออก56จริงถ้าเราตะเพศลือไม่ใช่ข่าวลือและข่าวจริง
ทศกัณฐ์ถอดดวงใจได้
ครับผม
แล้วทำไมเขาต้องมาเก็บไว้ที่พระอาจารย์
โอ้โหข่าว
มันอันตรายนะเจ้าคะ
ขอบใจว่ะ เอ็งถามเรื่องเนี้ย
ทำไม
ตาพันปากกิ๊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 กอยากจะเล่ามานานแล้ว
ไม่เล่า
ไม่มีคนถามมาสิ
อ่ะอันนี้ฉันถามดวงใจสำคัญขนาดนี้ทำไมเขาไม่เก็บไว้ตัวเองทำไมต้องมาฝากพระอาจารย์ไว้
เอ็งรู้ไหมดวงใจทศกัณฐ์กว่าจะถอดได้มันใช้เวลานาน
นานขนาดไหน
7 ปี7 เดือน7 วัน
เอา
7 ชั่วโมง7 นาที
โอ้
7 วินาที
อย่างนั้น
ดวงใจจะวิ่งออกจากร่างเสียงดัง
โอ้โหมันออกยากเหลือเกิน
ครับผม
แสดงว่าต้องใช้เวลานานทำพิธียากเย็นมาก แล้วยังไงอีกเจ้าคะเมื่อถอดออกมาแล้ว
แต่เวลาคืนร่างคือง่าย
ถอดออกมาแล้วมันคืนร่างได้
ได้
คืนยังไง
โดยเฉพาะทศกัณฐ์โกรธไม่ได้
โกรธไม่ได้
ทศกัณฐ์โกรธเมื่อไหร่ดวงใจวางอยู่ใกล้ร่างจะวิ่งเลยตายแน่ตายแน่ตายแน่ แล้วถอดอีกไม่ได้
ถอดอีกไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
จึงต้องมาฝากไว้ที่พระอาจารย์
ครับผม
อ๋อนี่แหละที่ดิฉันค้นหาอยู่เมื่อกี้นี่ก็คือดวงใจทศกัณฐ์นั่นแหละเอาละหายข้องใจแล้วไป
เอาไป
ให้หมด
เข้าลงกัน
โอ้เดี๋ยวเจ้าค่ะเดี๋ยว
ขาว
เจ้าค่ะ
เขียว
ฮะ
มึงจับข้อเท้าหรือหน้าอกก็ได้
ทำไม
มึงตบพักพักพักอ่ะมึงก็รู้ว่าฤาษีไม่ได้ใส่ underwear
คืออย่างนี้เจ้าค่ะ
ทำไม
นี่เราจะไปไหนกัน
ไอเวรเข้าลงกลางไง
เข้าโลกา พระอาจารย์เอากล่องดวงใจที่ทศกัณฐ์เขาฝากไว้เอาติดตัวไปด้วยหรือเปล่า
ของสำคัญตาไปไหนต้องเอาไปด้วย
ก็พระอาจารย์พูดเมื่อกี้ว่าดวงใจมันใกล้ร่างไม่ได้ พระอาจารย์พาดิฉันเข้าไปในโลกาทศกัณฐ์เห็นหน้าศัตรูต้องโกรธ
โกรธเองแล้วจะทำอะไรตา
โกรธขึ้นมาดวงใจที่พระอาจารย์นำพาไปด้วยมันใกล้ตัวเขาโกรธขึ้นมามันจะไม่คืนร่างหรือเจ้าคะแล้วถอดอีกไม่ได้
กูเพิ่งรู้นะเนี่ย
รู้ว่าไง
ว่าฤาษีโง่ก็ลิงอีก
มิได้เจ้าค่ะ
แสดงว่าเอาไปก็ไม่ได้
เอาไปไม่ได้
เอาไว้ก็ไม่ได้
เอาไว้ยังไงเจ้าค่ะ
เดี๋ยว มันต้องมีทางออกทางแก้
มีเจ้าค่ะ
ยังไง
พระอาจารย์พาแต่ดิฉันเข้าไปในโลกาองคตอยู่ที่นี่รักษาดูแลกล่องดวงใจพระอาจารย์ออกมาเสร็จสับองคตอยู่ที่ก็คืนให้เท่านั้นก็สิ้นเรื่องเจ้าค่ะ
ฝากใครนะ
องคตเจ้าค่ะ
กูได้ยินชื่อก็เป็นกาลกินีแล้ว อ้าว ตกลง
เอายังไง
ตาจะเชื่อลิงสักครั้งหนึ่ง
ไหนกล่องดวงใจกล่องดวงใจใช่แล้วที่เมื่อกี้จับอยู่ใช่แล้วกล่องดวงใจ
เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องค้น เฮ้ย เดี๋ยวโดนกล่องไหนไม่รู้เป็นกล่องไหนนะมึง
มันโอ้โห นี่ของ
เนี่ย โอ้ยกูเป็นบุญแล้วเอาออกมาได้เนี่ย
ทำไม
มันแหลมทิ่ม เดี๋ยวเว้ย
ทำไมต้องดมอ่ะ
มันเยอะตาไปจับกลิ่นเอา
นี่ของใคร
เนี่ยของทศกัณฐ์
กินอะไร
ทศกัณฐ์ตัวสีอะไร
สีเขียว
ของเขาก็เหม็นเขียว
แล้วกล่องพระอาจารย์
ตาไม่มีปัญญาซื้อกล่องหรอก
เอาแล้วดวงใจพระอาจารย์ใส่อะไร
ถุงก๊อบแก๊บ
ถ้าเป็นกล้วยแขกสี่แยกไม่ได้
ซักอีกนานไหม
อ่ะที่ท่านขอรับไว้ได้ไหมเจ้าค่ะ และจะไปสั่งเสียองคตกำชับมันให้แข็งขันหน่อยเจ้าค่ะ
คุยกันตรงนี้ก็ได้ตาจะได้ช่วยแนะนำ
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญขอไปกระซิบเป็นความลับ2 ต่อ 2นอกกุฏิหน่อยเจ้าค่ะ
พอเป็นความลับ
ได้เจ้าค่ะ
เชิญเชิญ
หนุมานชาติสักดาจึงเรียกองคตออกมาสอนสั่งเป็นความลับ ว่าเมื่อพระทิฏฐาท่านกลับออกจากลงกา เจ้าจงเนรมิตกล่องดวงชีวามาลวงถวาย
งามละกู
แล้วเก็บดวงจิตของราพร้ายไว้ให้จงดี ไปคอยรอรับสัญญาณที่เขาอัญชัน ภายใน7 วันที่จะลวงราพร้ายให้ออกรบ
อ้าว
จะได้ทูลถวายดวงฤดีต่อพระตรีภพในกลางสนาม
อุ้ย
ไอ้น้องรักจงจดจำคำแล้วทำตามให้ถ้วนที
โอ้ย
สั่งเสร็จมอบกล้องดวงชีวีไว้แก่องคตกลับมาหาพระดาบส
ไม่นะหยุดไอ้เขียว อย่าลืมสัญญา7 วันคืนตาเขาอัญชันนั่นเอง
เอ๊ะท่านอาจารย์ช่วยแล้วไง
ช่วยไง
คนดูโขนก็ดูเป็นนะโขนนะ
ทำไม
โขนเขาไปกระซิบเป็นความลับนอกตี2 ต่อ 2เรื่องเขาอัญชันนะพระอาจารย์ได้ยินได้ยังไงโกหกคนดูว่า
เอ็งออกไปเมื่อกี้ ไปกระซิบกัน
ใช่
ไม่มีคนได้ยิน
ไม่ได้โขนหรอก
ไอ้ขาวเองทำท่าป้องปากเนี่ยตาเชื่อมึงกระซิบกันตรงเนี้ย
ทำไม แล้วได้ยินได้ไงเขาอัญชัน
ข้างนอกนี่ตะมืดกูมืดหัวด่างดาบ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 ทั้งละครเลย โอ้โหกูว่า ลิเกโกหกโขนก็ไม่เลวนะมึง
เขาสมมติว่าพระอาจารย์ไม่ได้ยินเจ้าค่ะแต่ยังเป็นคนพากย์ให้คนดูเขารู้เรื่องเจ้าค่ะ
แล้วคนดูเขารู้ไหม
รู้ที่เจ้าค่ะ
อ๋อ
พระอาจารย์ไม่รู้อยู่คนเดียว
กูโง่เลย ไปไอ้ขาว
เจ้าค่ะ
เข้าลงตา
นิมนต์เจ้าค่ะ
องค์พระโคบุตรมุนี ขอพาคุณกระบี่ ออก
อะไร โอ้โห
พี่ครับ พี่ครับ อย่าตอแหลเลย
ทำไมอาไปคนแล้ว
โอ้โห ไม่นึกเลยว่าโรงที่ว่ากรมศิลปากรจะเปิดซัฟฟารี คนไหม
เขาอุตส่าห์มาช่วยยังไปว่าเขาอีกเห็นไหมเนี่ยไม่เห็นบุญคุณเลย
โอ้ยกูไม่ได้ช่วยเลยเสือก
อ่ะจะไปยังไงอ่ะ
ไม่มีที่นั่งแล้ว
ยืนนะ
องค์พระพ่อบุตรมุนี ก็พาคุณกระบี่ออกจากโรงละครแห่งชาติ
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ว่าตามความจริงเลยเนี่ย
อย่าโกหกเขามากเลย
ออกจากโรงละครแห่งชาติไปไหน
ไปลงกา
ไปได้
โอ้โหสบาย
ไปได้นะ
ไปได้ ออกจากโรงละครแห่งชาติ เดินวางมา ไปนา สะพานพระปิ่นเกล้า
ไปทำไม
ฮะ
ไปทำไม
แล้วเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้พาสองเราเข้าลงกา
มันไปจนได้เว้ย
บัดนี้ปีพาทสุดจะใจจะไขว่คว้า
เพลงอะไรมันหวานขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เชิดอะไรได้ไหมล่ะ
ได้เชิญได้
อาเชิดอ่ะ
เชิญ
ไม่ต้องนะไม่ต้องไปเถอะไปเถอะ